ลองต้นฉบับก่อน แต่ฟังก่อน
เออ กล้องปุ๊กเอาโอ้โห อ่ะลืมเนื้อ
ถ่ายให้หน่อย
เพื่อนช่วยฟังหน่อยนะเบล งก
เอาของเจ๊แล้วกันนะ
เพลงนี้ร้องเพราะๆนะลูก
ค่ะ
รอคอยเธอมาแสน นาน ทรมานวิญญาณหนักหนา ระทม ในอุรา แก้วการดาฉันปองเธอผู้เดียว
เธอ แม้รัก แสนไกล สายใด ดวงใจฉันไม่แลเลี้ยว รักเธอ แน่ใจจริงเชียว
ท่อนต่อไปหันหน้ามองกัน เดี๋ยวนี้
รักเธอ
นั่นแหละ
รักเดียวนิรันดร์
หันหน้ามองเลย
แม้นม
หายใจลึกนั่นหายใจลึกหายใจลึก
ีอุปสรรค ขวากหน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักมั่นมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุนนำรอยกรรม รอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เราได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
อ่ะปรึกษากัน เฮ้ยครูชอบนะ ครูชอบนะ
จริงเหรอ
ต่ำหรือเปล่า
อืม
ใช่ไม่ลองลองก็ได้แต่ว่าหนูว่าไม่ไม่น่าถึง
อ่าลองอ่า ลองลองครูให้ลองครูให้ลอง แต่เมื่อกี้คือ
เจ๊เจ๊มาลองไม้นี้ได้ไหม
คือมันอุ่น
ได้
มันอุ่นดี มันเหมือนแบบอุ่น
เปลี่ยนคำเรียกกันได้ไหม
มันอุ่นอุ่นอุ่นดีอุ่นดี มันอุ่นดีอุ่นดี
อ้า
เปิดตัวเชฟหน่อยเมื่อกี้ลูกเพราะ เปิดเยอะๆผู้ชายต้องรู้สึกแบบอบอุ่นอะเพลงเนี้ย
ยากยิ่ง
อบอุ่นจริง
อบอุ่นยิ่ง
หายใจลึกนะนะหายใจลึกหน่อยนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นแต่ปางตาย <laughs> จากแต่ปางก่อน
รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณ หนักหนา ระทม ในอุรา แก้วกานดา ฉันปองเธอผู้เดียว
เธอ แม้เราห่างกันแสนไกล ใจใน ดวงใจฉันไม่แลเลี้ยว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย
รักเธอแน่ใจจริงเชี
หายใจลึก
ยว รักเธอ รักเดียวนิรันดร์
แม้มีอุปสรรคขวากหน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
ดวงจิตผูกพัน รักมันมีไว้เพียงเธอ
คงเป็นรอยบุญมาหนุน นำ รอยกรรม
ใช้แรงเยอะๆนะ
รอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเจอ ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
อ่ะเป็นไง
ถูกค่ะ
ถูกไปปะ
ไม่แน่ใจว่าไปหรือเปล่า ถ้าถ้าหลบมันจะ
ทีนี้ก็ได้เนี่ย
คือตอนนี้มันมีสองแบบ ที่ต้องว่าไง คือมันมีสองแบบตรงที่ว่าด้วยเนื้อเพลงอ่ะเขาบอกว่าแต่ปางก่อนรอคอยเธอมาแสนนานทรมานวิญญาณหนักหนาระทมอยู่ในอุราแก้วกันดาฉันปองแต่ผู้เดียวมันเป็นการคิด คิดอยู่กับตัวเอง
แต่จริงๆแล้วจังหวะจังหวะมัน มันจะมันเท่านี้แหละครับแต่ว่า มันจะเป็นอย่างนี้
คืออยากให้มีความแบบละมุนความคิดอะความคิดถึงกันอะ คือไม่ได้เจอกัน มานานแล้ว
มันจะลำบากเจ้ไป
อืม
เจ้ไม่เอาแล้วจ้ะ
มันจะลำบากพี่นันไป
อืม
น้องก็ได้
แต่ว่าถ้าแกตัด
ถ้าใช้เชดได้
ถ้าเมื่อกี้ฟุกร้องมันจบไหมคะหมายถึงอันแรก
อืม ก็ไม่ถึงครูว่าฟลุกพัฒนาได้นะด้วยเนื้อเสียงของฟลุกอ่ะ เพราะตอนนี้คือนันอ่ะกำลังกำลังกำลังเพลาะแล้วก็ดูแบบคือเปิดตัวมาแล้วนันสวย เออถ้างั้นคือมันอาจจะต้องลำบากที่ที่ฟลุกอาจจะต้องไปพัฒนาเพราะว่านันเสียงบางมากถ้าเกิดให้นันปีนขึ้นไปอีกอ่ะนันจะพัฒนาเสียงเสียงที่ปีนขึ้นไปได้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 แน่นเท่าฟลุกหรือเปล่าต้องคิดกันด้วย
เอา original ก็ได้
อืมเพราะเนื้อเนื้อเนื้อเสียงของฟลุกอ่ะจะค่อนข้างแน่นด้วย
เอ่อ E flat นะครับ
อืม
E flat
ครับจบไปเลยครับ
เนาะ งั้นไปพัฒนาช่วยกันอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เรื่องเอื้อนนะลูกไปเกาะลูกเอื้อนให้เพราะๆค่อยๆไปอ่ะเพลงสุดท้ายครับ
เลิ
มา
ศ